สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะฮะอยู่กับผมนะครับผู้ที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลโคราชนะครับวันนี้เรานำเจ้าตัวโมเดลใหม่นะครับของตัวนิสสันก็คืออ่าเป็น New นะครับ Nissan Terra นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเพิ่งออกมาเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วนะครับผมคันนี้ก็คือเป็นตัวอ่า Big Minor Change ละกันนะครับซึ่งเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงเนี่ย ในหลาย ๆ จุดเลยนะครับรวมไปถึงหน้าตาเนี่ยจะใหม่หมดอ่าใหม่ใหม่เกือบทั้งคัน นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวการปรับปรุงเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรีวิววันนี้อาจจะค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าออปชันมันเยอะมากนะฮะคันข้างหน้าเราคืออ่านิสสัน Terra นะครับรุ่นตัว VL ขับสี่นะครับ โฟร์ wheel drive นะฮะก็คือตัวท็อปสุดเลยทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับผมก็เริ่มต้นนะครับล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะฮะแล้วก็เป็นตัว VL ขับสองนะครับหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะตัวท็อปสุดขับสี่นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทก็คือคันเจ้าคันข้างหน้านั่นเอง นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการดีไซน์หรือว่าปรับปรุงอะไรไปบ้างนะฮะเริ่มจากด้านหน้านะครับก็คือเจ้า Terra คันนี้นะเป็นหัวใหม่เลยนะครับผมก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับกันชนหน้านะครับไฟหน้าแบบตัว Cross Eye แอล อี ดี นะฮะก็คือเป็นโปรเจคเตอร์สี่ลูกนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะก็คือแน่นอนครับเรื่องความสว่างของตัวไฟสูงไฟต่ำเนี่ย รวมกับไฟสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่ารถแบบตัวโปรเจคเตอร์เลนเดียวเนี่ยถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะในส่วนของตัวความสว่าง นะครับกระจังหน้า ตัวใหม่นะฮะพร้อมกับตัวโลโก้นิสสันที่มีตัวในส่วนของตัวกล้องนะครับตรงนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะฮะ มีกล้องมาให้แล้วก็ด้านล่างนี่คือตัวเรดาร์เซนเซอร์ของนิสสันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไว้มาดูกันนะว่าเรดาร์เซนเซอร์เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะฮะทำงานควบคู่กับตัวระบบอะไรนะครับตรงนี้มีเรดาร์เซนเซอร์มาให้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับล้อแม็กจะเป็นสิบแปดนิ้วจากโรงงานทั้งสี่รุ่นเอ้ยทั้งสามรุ่นเลยนะครับเป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับเป็นดำปัดเงานะฮะ อ่ายางตัวนี้ให้มาเป็น Bridgestone นะครับผมตัวนี้นะฮะ Bridgestone ไซส์สิบแปดนิ้วทั้งสามรุ่นได้ไซส์เดียวกัน นะครับอ่าลืมให้ดูตรงนี้มีไฟตัดหมอกแล้วพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมตรงนี้มาให้นะครับเซนเซอร์เซนเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะครับสี่จุดนะฮะตรงมุมตรงนี้แล้วก็ด้านในนะครับซ้ายขวานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดไฟหน้าใหม่ฝากระโปรงใหม่กันชนใหม่นะครับแก้มใหม่ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กไซส์สิบแปดนิ้วนะครับผมตรงนี้พร้อมกับตัวดิสเบรกนะครับผมตอนนี้แล้วก็ยาง Bridgestone นะฮะตรงในส่วนของตัวแก้มเนี่ยเรามีการใส่ตัว คิ้วตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเพิ่มความเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ความบึกบึนมาให้นะฮะ อ่าแล้วก็บันไดนะครับผมเป็นแบบอ่าอลูมิเนียมนะครับพร้อมกับตัวแถบดำตรงนี้ นะก็ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะครับด้านข้างมีอะไรอีกอ่าหูกระจกนะครับผมตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวหูกระจกมาให้ นะครับพร้อมกับตัวกล้องที่ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นกล้องอ่ารอบคันมันจะมีกล้องรอบคันมาให้อยู่แล้วในส่วนของตัวนิสสันเทอร่า นะฮะมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกับตัวตัวปุ่มตรงนี้เป็น smart key ก็คือเราสามารถล็อกกับปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นด้านข้างนะฮะ ก็จะเป็นรถห้าประตูนะครับผมเดี๋ยวเราพาดูภายนอกกันหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นล้อหลังคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะในรุ่นอ่าโทษครับในรุ่นของตัว วี แอล นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาให้นะครับพร้อมกับตัวเบรกไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเบรกไฟฟ้าเป็นยังไง นะครับดิสหน้าดิสหลังนะครับผมก็เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวนี้ด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนสปอยเลอร์มาให้เลยพร้อมกับตัวครีบฉลามเป็นเสาอากาศครีบฉลามมาให้ นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะฮะเป็นเส้น อ่า แอล อี ดี แล้วนะครับสำหรับตรงนี้เป็นเส้น แอล อี ดี สองเส้นนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นฮาโลเจนนะครับไฟเบรกก็ยังเป็น แอล อี ดี นะครับผมฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะฮะตรงนี้มีแถบโครเมียมมาให้ด้วยพร้อมกับโลโก้นิสสันแล้วก็สัญลักษณ์เทอร่านะครับรุ่น วี แอล ขับสี่ นะครับผมด้านล่างมีตัว ทับทิมสะท้อนแสงมาให้นะครับพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะครับผมเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดตรงนี้นะครับซ้ายขวา นะครับผมเดี๋ยว ท่อเป็น ใส่ตัว ครอบ ท่อมาให้นะฮะ คันนี้ก็คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม อันนี้เป็นด้านข้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราพาวน รอบตัวรถก่อนนะฮะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนานนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใหม่มากแล้วก็ออปชั่นเยอะมาก นะครับผมด้านบนก็จะเป็นตัว rack หลังคานะฮะตรงนี้มีมาให้นะครับตรงนี้ก็เผื่ออ่าเราจะใส่เป็นตัวเขาเรียกอะไรที่เป็นเป็นเป็น rack หลังคาที่สามารถยึดสัมภาระอีกแล้วก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ นะฮะโอเคแล้วนี่คือภายนอกเจ้านิสสันเทอร่านะครับรุ่นอ่า สองจุดสาม วี แอล ขับสี่ นะครับผมหน้าตาทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะฮะต่างกันตรงโลโก้ไอโลโก้แล้วก็ระบบขับเคลื่อน นะฮะคันนี้มีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับช่วยเบรกฉุกเฉินมาให้ทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ตรงนี้นะฮะสามารถแจ้งเตือนก่อนการชนได้แล้วก็การแจ้งเตือนของไอการจับเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยสามารถจับรถได้ถึงสองคันซ้อนเลยนะครับสมมุติเราขับรถตามกันสามคันเราอยู่คันที่สามนะครับรถคันที่หนึ่งเบรก เจ้ารถเทอร่าเนี่ยจะรู้เลยว่าคันที่หนึ่งเบรกแล้วจะแจ้งเตือนเราเลย นะครับผมถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปก็จะแจ้งเตือนแค่คันข้างหน้าเราคันเดียวนะแต่ว่าเทอร่าเราใส่มาให้ถึงสองคันนะเป็นออปชั่นเดียวกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลย นะครับผมตรงนี้มีมาให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังกันก่อนละกันนะฮะในส่วนของตัวฝาท้าย นะครับตรงนี้เป็นคลิกไฟฟ้าเนาะเป็นอ่าเตะเปิดได้นะครับแต่ว่ามันต้องกุญแจอยู่กับตัวนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนละกัน นะฮะเดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวออปชั่นอ่าอื่นๆให้ดูเพิ่มเติมกันอีก นะครับในส่วนของตัวฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเป็นโช้คไฟฟ้ามาให้ นะครับปิดเปิดเพียงกดปุ่มได้เลยก็คือเปิดจากฝาท้ายเปิดจากตัวรถแล้วก็เปิดจากใช้เท้าอ่าคลิก คลิกเพื่อเปิดท้ายนะฮะ เบาะทั้งหมดสามแถวนะครับเป็นเบาะหนังมาให้นะฮะพร้อมกับตัวจอด้านหน้าหนึ่งตำแหน่งแล้วก็จอตรงกลางอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมตรงนี้มีมาให้ในตัว Nissan Terra เลย นะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูเบาะด้านหลังกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะแถวสองสำหรับผู้โดยสารนะครับผม อ่าตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงกลางนะครับมีตัวคอนโซลกลางพร้อมกับตัวช่องแอร์มาให้ นะฮะช่องแอร์ให้สองช่องนะครับพร้อมกับอ่า ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A นะฮะมีให้ถึงสอง สองแบบนะครับก็สำหรับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่เป็นรองรับ Type C อ่าต่อจุดนี้ได้เลย นะครับสำหรับการเชื่อมต่ออ่า ชาร์จไฟนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเบาะแถวสองนะครับมีพักแขนมาให้เนาะตรงนี้นะพร้อมกับช่องวางแก้ว นะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นลายตรงนี้นะครับเป็นลายตัวข้าวหลามตัดนะครับผม ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลย นะครับอันนี้เบาะแถวสามนะครับ แถวสามจะประมาณนี้นะครับด้านข้างนะครับจะมีตัว รุ่นที่มีจอเราจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับก็คือตัว Mi Android ที วี นะครับหรือว่า Mi Stick นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็รองรับไปถึง Netflix นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตามวิดีโอ YouTube นะฮะแล้วก็สตรีมมิ่งบริการสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผมที่สามารถโหลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับเราจะให้มาเลยแล้วก็เสียบกับตัวช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับผมเพื่อต่อออกจอกลางสำหรับเด็กๆนะครับดู Netflix หรือว่าดูการ์ตูนหรือว่าจะดูช่อง YouTube ได้เลย นะฮะตรงนี้มีมาให้ นะครับผมอ่าพร้อมกับจอตรงกลางนี้อ่าน่าจะไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะฮะจอตรงกลาง นะครับผมตรงนี้มีมาให้ก็คือเชื่อมต่อกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เมื่อกี้ นะครับ อ่าอันนี้เราพาดูด้านหลังกันก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับผม ว่าด้านหน้าจะมี อ่าดีไซน์ยังไงนะครับผมอ่าคันนี้เป็นอ่าเบาะจะมีทั้งหมดสองสีนะฮะจะมีเป็นสีดำแล้วก็กับตัวแดงนี้นะครับอีกสีนึงเป็นสีเบจนะครับสีเบจก็จะให้อารมณ์ที่รถแบบดูสว่าง luxury มากขึ้น นะครับแต่ใครชอบอารมณ์สปอร์ตก็เลือกเป็นสีดำก็ได้นะฮะ อันนี้แผงประตูข้างก็เป็นบุนุ่มนะครับตรงนี้เป็นบุนุ่มนะฮะทั้งข้างบนข้างล่างนะครับผมมือเปิดโครเมียมทั้งสี่บาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับกระจกสามบานหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น acoustic glass นะครับผมก็คือ ซับเสียงภายนอกได้ดีมากๆนะฮะอย่างผมได้มีโอกาสทดลองขับแล้วนะทำให้ถ้าเกิดปิดเพลงเนี่ย เสียงเครื่องที่เร่งเข้ามาในตัวรถเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะฮะ ตรงนี้สังเกตยังไงว่ากระจก acoustic glass นะครับตรงนี้คือเป็นกระจกสองบานประกบกันนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นเป็นชั้นอ่าชั้นฟิล์มนะครับผมเพื่อซับเสียง นะครับตอนนี้ก็คือช่วยให้ห้องโดยสารฝั่งคนขับเนี่ยแล้วก็คนนั่งด้านหน้าเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเมื่อกี้มันแผงประตูนะฮะเบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นหน้าจอเรือนไมล์นะฮะก็จะเป็นเข็มตัววัดรอบแล้วก็ตัว อ่าเข็มไมล์นะฮะจอตรงกลาง display ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้จะบอกค่าต่างๆของตัวรถทั้งหมดเลยเนาะว่าอ่าดูเข็มทิศได้ด้วยนะฮะแล้วก็จะ sync กันระหว่างตัว Google เอตัวตัว map ด้วยนะฮะตัว map ถ้าเกิดเรามีการเซตค่าไว้เนี่ยเวลาบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายูเทิร์นหรือว่าถึงสถานที่นัดหมายหรืออะไรยังไงเนี่ย มันจะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ด้วยนะฮะว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับขึ้นทั้งหน้าจอเรือนไมล์ทั้งตัวหน้าจอ อ่า ตรงนี้นะฮะหน้าจอของเสียง นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูเรือนไมล์กันหน่อยเนาะนะครับผม อันนี้ก็สามารถเลือกตั้งค่าได้โดยใช้ตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเซตหน้าจอนะฮะ cruise control มีมาให้นะครับผมระบบเชื่อมต่อรับสายวางสายนะครับสั่งงานด้วยเสียงมีมาให้นะครับผม อ่าตรงนี้นะฮะก็สามารถ control จากตัวนี้ได้เลยนะครับผมซ้ายขวาขึ้นลงนะฮะดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับสิบสองกิโลอ่าโทษครับสิบสองลิตรต่อร้อยกิโลนะฮะ แล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ดูเป็นเข็มทิศอ่าเกี่ยวกับ audio นะครับผมระบบแจ้งเตือนต่างๆรอบตัวรถนะครับแล้วก็การ setting นะฮะเราตั้งค่าตรงนี้ได้เลย นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักนั่นเอง นะครับผมถัดมาตรงกลางนะครับช่องแอร์อ่ะฝั่งริมจะเป็นตัว เหมือนสี่เหลี่ยมมาให้นะครับผมในส่วนของตัวช่องแอร์เนาะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นนี้คอนโซลนี่อ่าเป็นคอนโซลตัวใหม่นะครับผมของนิสสันเราจะเป็นคอนโซลตัวใหม่นะครับก็คือ ให้อารมณ์ที่ luxury มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เป็นบุนุ่มนะฮะ พร้อมเดินตะเข็บก็คือจะให้อารมณ์แบบรถยุโรปนะฮะในส่วนของตัวสีแดงไวน์ตรงนี้นะครับที่เลือกใช้ตัว material แผงประตูแล้วก็ตัวคอนโซลหน้า นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นตัวเสาอ่าเสา A ที่มีตัวดอก tweeter มาด้วยอันนี้มันติดสติกเกอร์อยู่นะฮะก็คือตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่นอ่าขับสี่นะครับก็คือจะได้เครื่องเสียงจาก Bose ไปด้วยนะครับก็คือเครื่องเสียง Bose เป็นยังไงเครื่องเสียง Bose ก็คือ อ่ามันมันจะไม่ได้เน้นแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเบียดกระแทกหลังนะครับก็คือมันเป็นเครื่องเสียงแนวออกอ่าผู้ดีหน่อยนึงก็คือเป็นแนวแบบ high class นะครับ มันจะเน้นรายละเอียดเสียงแล้วกันนะครับใครที่เล่นในส่วนตัว เล่นเครื่องเสียงรถยนต์อยู่นะครับก็จะรู้กันเนาะว่าเครื่องเสียง Bose ให้อารมณ์หรือว่า feel ในการฟังเพลงแบบไหนนะครับก็จะได้รายละเอียดเสียงชัดเจนเสียงใส นะครับผมเบสก็มีมาให้แบบรายละเอียดเสียงครบถ้วนนะครับผมเสียงใสสะอาดเคลียร์เวทีเสียงดี นะครับผมลำโพงมีให้ถึงแปดตำแหน่งนะครับเป็นประตูคู่หน้าประตูคู่หลังนะครับผมคอนโซลซ้ายขวาด้านหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ เสา A ตรงนี้ซ้ายขวาเป็น tweeter นะครับผมตรงนี้มีมาให้ นะครับผมอ่า แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นชุดปัดน้ำฝนนะครับ ก็เป็นออโต้มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ชุดไฟหน้านะฮะตรงนี้มีออโต้มาให้นะครับ ตรงนี้ไฟหน้าออโต้นะครับ ก็คือเปิดปิดออโต้มาให้ แต่ว่าจะไม่ได้สูงต่ำออโต้นะครับเป็นเปิดปิดออโต้เนาะตัวนี้นะครับผม ถัดมาตรงกลางนะฮะส่วนในส่วนของจอเครื่องเสียงตัวนี้อ่าไซส์มาให้ถึง เก้า นิ้วเลยนะครับผม ตัวนี้ เก้า นิ้ว จอกลาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จอเรือนไมล์เจ็ด นิ้วนะฮะตัวนี้ก็คือใหญ่กว่ารถนิสสันปกติไปอีก หนึ่ง นิ้วนะครับ ผมก็เพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆเนี่ยเราสามารถ setting หรือว่าดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ Audio นะครับก็เกี่ยวกับตัวชุดเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง นะฮะ ก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์แล้วก็มีเพลง หรือว่าเชื่อมต่อ iPod อะไรตรงนี้ได้เลย นะครับผมเมนูนะครับ เมนูก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวหน้าจอหลักนะครับ เราจะตั้งค่าเป็นแสดงอะไร เป็นวันที่เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เราเลือกจากเมนูหลักได้เลยนะครับ ก็เป็นธีมเราเปลี่ยนแปลงได้นะฮะตรงนี้ นะครับผมแล้วก็เป็นแผนที่นั่นเองนะครับ map นะฮะ camera นะครับ กรณีอยากดูกล้องรอบคันที่แบบเรากดเองนะครับ สามารถกดคาเมล่าได้เลย จอกลางอ่าจอด้านหน้าเนี่ยจะแสดงภาพรอบคันมาให้นะครับ พร้อมกับตัวกล้องด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ถอย ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหลังมาให้นะครับ ถ้าเกิดกรณีมีรถวิ่งผ่านแบบเมื่อกี้นะฮะมีวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถ ตัวรถจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนพร้อมกับตัวกระพริบในช่องด้วยว่าด้านหน้ามีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่นะนะครับ หรือว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับ ตัวรถคันนี้มีการแจ้งเตือนมาด้วย นะฮะ โอเค อันนี้ก็ back กลับไปหน้าจอหลักนะฮะ ก็เปิดเป็น map ก็ได้ นะครับผมอ่าด้านล่างถัดลงมานะครับ เป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นะครับ ตัวนี้แอร์ปรับอ่า ร้อนปรับเย็นได้นะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมดูกันปรับร้อนได้ถึงเท่าไหร่ตัวนี้ ตัวนี้ได้ถึงสามสิบสองนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นอ่าแบบดูโอนะครับ ก็คือปรับสามารถแยกฝั่งซ้ายขวาอิสระได้เลยนะฮะสมมติฝั่งคนขับเนี่ยอยากปรับยี่สิบสี่นะครับ คนนั่งผู้โดยสารเนี่ยอยากปรับยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดนะฮะปรับแยกฝั่งซ้ายขวาได้เลย บางคนชอบร้อนหนาวไม่เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะปรับอ่าซ้ายขวาเท่ากันก็ได้ แต่ว่าหน้าหลังเนี่ยจะปรับไม่ได้นะจะปรับได้ซ้ายขวานะครับ แยกกันได้ นะฮะปุ่มตรงนี้เป็น push start มาให้นะครับ ระบบแอร์ก็เพิ่มแอร์ลดแอร์ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิตรงนี้ ตรงนี้ feeling ในการหมุนลูกบิดเนี่ยให้อารมณ์แบบได้อารมณ์มากเลยนะฮะยังไงอยากให้ คุณผู้ชมได้มีโอกาสเข้ามาทดลองขับ ลองหมุนปุ่มแอร์ดู พอบิดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันดูแพงนะครับผมมันจะอยู่ที่น้ำหนักกับแก๊กๆกับเวลาน้ำหนักเราบิดลูกบิดนะครับ ก็คือก็จะให้อารมณ์ที่มันดู luxury ตามรถนะครับผม อ่าถัดลงมานะฮะตรงนี้มี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A มาให้อีกนะครับตรงนี้จะไม่สามารถชาร์จไฟได้เนาะเราต้องแจ้งก่อนนะครับตรงนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้เชื่อมต่อตัว ระบบโทรศัพท์นะครับก็คือเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับเชื่อมต่อสายเคเบิลนะครับเข้าจากจุดนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็น ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ที่เราใส่เพลงไว้นะฮะเชื่อมต่อตรงนี้ได้ นะครับผมสำหรับฟังเพลงกับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างเดียวแล้วคันนี้พิเศษนะครับก็คือมีระบบ Apple CarPlay ใช่ไหม Apple CarPlay นะครับที่แบบไร้สายนะครับปกติมันต้องเสียบสายแล้วมันถึงจะติดแต่ว่าตัวนี้มีระบบไร้สายมาด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ นะฮะด้านล่างลงมาถัดลงมานะครับตอนนี้ก็คือปิดเปิดแอร์หลังนะครับเราสามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ control จากตรงนี้ นะครับนี่ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะครับก็คือขับสองขับสี่ high แล้วก็ขับสี่ low นะครับถ้าเกิดว่าเราปรับไปขับสี่ low อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับขับสี่ low กดลงไปแล้วก็บิดมานะครับถ้าเกิดผมปรับขับสี่ low ปุ๊บ ตัวกล้องเนี่ย มันจะ เปลี่ยนเป็น ภาพ อารอบคันมาให้นะครับ อ่าตรงนี้มันน่าจะยังไม่เงื่อนไขเพราะว่าผมยังคาในตัวของตัวเบรกมืออยู่ นะฮะเอาไว้ถ้าเกิดอ่าคันนี้เอาเป็นว่า มันมีระบบที่เราปรับขับเคลื่อน อ่าเลือกระบบขับสี่ล้อ low นะครับตัวหน้าจอตรงนี้จะแสดงภาพรอบคันมาให้เลยแล้วก็จะสามารถดูได้ด้วยว่าวัตถุกีดขวางที่เราขับในทางลูกรังที่เราใช้ระบบขับสี่ low เนี่ย มันมีอะไรบ้างเราจะได้เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่สามารถขี่คนเดียวได้ในทางที่มัน สมบุกสมบันนะฮะ อ่ะอันนี้มีเป็นระบบมาช่วยแล้วกันนะครับ คอนโซลกลางคอนโซลหน้าเปลี่ยนใหม่นะฮะคอนโซลกลางแท่นเกียร์ให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นนะครับผมหัวเกียร์นะครับแบบเดียวกับ อารมณ์เดียวกับตัว จี ที อาร์ แล้วก็ตัว Almera นะฮะเป็นดีไซน์ใหม่ นะครับตอนนี้ก็ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับที่ใส่มาเพิ่มจากนิสสันตัวเก่านะฮะก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้ให้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะฮะผมตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะแล้วก็เป็นระบบขับอ่าตัวนี้เป็น diff lock นะฮะก็คือเราใช้ขับสี่อยู่แล้วแล้วก็เลือกเป็น diff lock ได้กรณีเราติดหล่มหรือว่าใช้ทางที่มันอ่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกโหดแล้วกันนะครับผมที่มันต้องลุยๆ นะก็เลือก diff lock จากตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเลือกตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าลงทางลาดชัน นะครับก็ทำงานควบคู่กับระบบขับสี่เช่นกัน นะครับผมตัวลงทางลาดชันรถเรามันจะไม่ไหลนะสามารถปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกแล้วก็จากคันเร่งได้เลยรถมันจะหน่วงๆค่อยๆลงเขานะครับแบบทางชันๆเลยนะฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้มา test ได้ก็ลองใช้งานตัวโหมดนี้ดูก็ได้ นะครับผมตรงกลางช่องวางแก้วอีกสองตำแหน่งนะครับพร้อมกับตัว เท้าแขนนะครับเป็นสีสีสีแดงมาให้เลย ด้านในมี power outlet อีกหนึ่งจุดนะครับผมตรงนี้มีมาให้ นะครับและนี่ก็คือเจ้า Nissan Terra ใหม่นะครับอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้เครื่องเสียงขออนุญาต อ่ามันเปิดไม่ได้เนาะเปิดติดลิขสิทธิ์นะครับผมยังไงก็เอาไว้มีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวไว้ผมเปิดให้ฟังแล้วกันนะครับในส่วนตัวเครื่องเสียง Bose นะครับผมตรงนี้ก็ให้เครื่องเสียง Bose มาทั้งหมดแปดดอกเลยนะฮะคู่หน้าคู่หลัง อ่า tweeter แล้วก็ลำโพงด้านหน้าคอนโซลนะครับผมตัวนี้ นะฮะ แล้วก็คันนี้มีระบบอะไรมาบ้างนะครับมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนช่วยเบรกฉุกเฉิน นะครับผมรวมไปถึงอ่า Blind Spot Monitor นะครับผมก็คือแจ้งเตือนขนาดรถแซงข้างนะครับมีมาให้แจ้งเตือนตรงหูกระจกซ้ายขวาเลย นะฮะระบบถอยจอดอ่าโทษครับระบบ อ่าแจ้งเตือนขนาดถอยนะครับกรณีเราสมมติเราเอารถขับเข้าห้างแล้วเราถอยหลังออกตรงๆเนี่ยเอาหัวเสียบเนี่ย ถ้าเกิดมีรถวิ่งผ่านตัดหลังหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยตัวรถนี้จะมีระบบแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้แต่ว่าคันนี้มีระบบ แจ้งเตือนก่อนการชนไอ้แจ้งเตือนก่อนเกิดเหตุนะครับที่มาเยอะแยะเลย นะครับระบบการทรงตัวพวกนี้มีมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีระบบที่ปรับขับเคลื่อนสี่ ปรับขับสี่แล้วก็ ภาพจะขึ้นออโต้มาให้นะครับอขออนุญาตอีกหนึ่งจุดนะครับผมตรงนี้ นะฮะในส่วนของตัวกระจกหลังกรณีเราโดยสาร ครบเจ็ดที่นั่งหรือว่ามีสัมภาระเต็มรถเนี่ยหรือว่ามีเด็กๆที่เปิดตัวจอจอกลางอยู่นะฮะจอกลางตรงนี้เนี่ยเราจะมองด้านหลังไม่เห็นใช่ไหมครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกที่มีจอในตัวด้วย นะฮะ ติดหรือยังเอ่ยไม่รู้ใครปรับแสงไว้ <laughs> ตัวนี้นะฮะก็เป็นกระจกอ่ะตัวนี้แสดงภาพอันนี้เป็นภาพจากกระจกนะครับจริงๆมัน setting ได้เนาะไม่รู้ว่าใครมาอ่าเซตตัวนี้ไว้อ่ะโอเคสว่างแล้ว อ่ะตัวนี้นะฮะตัวนี้อ่าถ้ากรณีเราใช้งานปกติอันนี้เป็นกระจกเงาปกตินะครับผมตัดแสงออโต้อยู่แล้วแหละนะครับผม ทีนี้สัมภาระเต็มเรามองไม่เห็นด้านหลังนะครับเราผลักกระจกเข้าหาตัวนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น อ่าจอ แอล ซี ดี นะครับแสดงภาพจากกล้องด้านหลังมีอีกหนึ่งตัวนะครับกล้องตัวนี้มีทั้งหมดห้า ห้าตัวไม่รวมกับตัวกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ อ่าตัวนี้นะฮะก็คือทำให้เราเห็นทัศนวิสัยด้านหลังได้ชัดเจนนะครับผมอ่าตัวนี้มีมาให้ นะฮะอ่าลืมแจ้งว่าคันนี้มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนมาด้วยนะครับระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน มีมาให้แต่ว่าจะไม่ดึงรถกลับเลนเนาะตัวนี้นะฮะแต่ว่ามีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนมาให้นะครับอ่าเซ็นเซอร์ทั้งหมดก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหน้าเซ็นเซอร์สี่จุดด้านท้ายนะฮะกล้อง รอบคันที่ดูภาพรอบคันนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวหน้าหลังซ้ายขวานะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีเรดาร์เซ็นเซอร์มาอีกนะครับจะเห็นว่าเซ็นเซอร์เยอะมากเลยในส่วนของตัวนิสสัน Terra เรานะฮะอันนี้เรดาร์เซ็นเซอร์นะครับที่ว่าแจ้งเตือนก่อนการชนแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินทำงานคู่กัน นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงกลางตรงนี้กระจกหน้านะฮะมีกล้องอีกหนึ่งตัวพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์เอาไว้ก็คืออ่าปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็กล้องอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็คือสามารถแจ้งเตือนออกนอกเลนได้ นะครับผมคันนี้มีมาให้นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพามาดูกล้องด้านหลังอยู่ตรงไหน อันนี้คือกล้องถอยแล้วก็ทำงานคู่กับกล้องรอบคันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงท้าย แล้วกล้องที่เราเปิดดูจากกระจกมองหลังเมื่อกี้ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงมุมกระจกด้านบน นะฮะติดติดไฟเบรกนะครับผม ตรงนี้มีกล้องมาให้ นะครับผมแล้วก็ตัว kick sensor นะครับจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับเตะทีเดียวปุ๊บฝาท้ายเด้งออกเลยนะฮะแต่ว่ารถมันต้องเอากุญแจออกมาด้วยเนาะเดี๋ยวไว้ผมทำอีกหนึ่งคลิปให้ดูแล้วกันว่าออปชันอันไหนเวลามันทำงานมันหน้าตายังไงมันเป็นยังไง นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากทดลองขับ หรือว่าจะสนใจตัวรถเจ้าตัว New Terra นะครับผมก็ยังไงติดต่อเข้ามาหาผมได้กับเซลล์ปู้นะฮะขออนุญาตฝากเบอร์โทรด้วยแล้วกันนะครับที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ หก หก ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์กับเพจ Facebook ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากไว้ใน description ด้านล่างนี้ นะครับผมก็ยังไงคลิกเข้าไปดูแล้วก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับ Terra เราก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วยังไงก็ ขออนุญาตฝากไปด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสำหรับออปชันต่างๆ ยังไงก็กดติดตามช่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปต่อจากนี้ให้เลยแล้วกันว่า อ่าระบบแจ้งเตือนก่อนการชนมันหน้าตายังไง มันทำงานยังไง มันแจ้งเตือนแบบไหน นะฮะ Blind Spot Monitor คือแจ้งเตือนขนาดรถแซงข้างเนี่ยมันทำงานยังไงหน้าตาแบบไหน นะฮะเดี๋ยวยังไงผมไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ จะได้เผื่อคุณผู้ชมท่านใดเห็นแบบเป็นภาษามัน บ่งบอกไม่ได้เหมือนเป็นภาพเนาะยังไงก็ไว้เดี๋ยวทำคลิปไปดูแล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางนะครับ จอกลางเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยเวลาเชื่อมต่อตัวระบบอ่าสมาร์ทโฟนหรือว่าตัว Mi Stick หรือว่าจะดู Netflix YouTube เนี่ย โดยที่ไม่ต้องผ่านโทรศัพท์มือถือมือถือเราแชร์ Wi-Fi อย่างเดียว นะครับผมแล้วก็ให้ตัว Mi Stick เป็นตัว โอ เอส ในการเล่นอ่าสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผมผ่านตัวจอ สิบเอ็ด นิ้วตรงกลางได้เลย นะครับผมยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ